สวัสดีค่ะพ่อพ่อแม่พ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี มื้อนี้วันที่แปดเดือนแปดปีสองห้าหกแปดลักษณะเลขแปดคือ infinity เด้อพี่น้องเด้อ infinity ก็คือเท่ากับไม่มีการสิ้นสุด มื้อนี้วันที่วันโชคดีวันดีพี่น้อง เดี๋ยวก็สิมีเรื่องดีๆ มาเล่าสู่ฟัง มื้อนี้ไปเผอิญไปเจอคลิปของพ่อกานต์ชัย พ่อกานต์ชัยเพิ่นไปหาซอกุ้งเพิ่นย่างถ่ายคลิปของเพิ่นได้แหละ แล้วก็ไปเจอภาพภาพหนึ่งนำซอกุ้ง มันเป็นโปสเตอร์อีหล่าโปสเตอร์ใหญ่เลยเดะบ่รู้ว่าเพิ่นกับซอกุ้งสิเฮ็ดหยังกัน เดี๋ยวไปเบิ่งกันพี่น้อง
อุ๊ย
เอาอันนี้ อันนี้ อันนี้คุยกันได้กัน
ดารา
ได้ได้มาอยากให้เจ้าไปประมูลให้เพื่อนซะ แต่ว่ารูปนี้คือหาบ่มีแล้วนะ
ไม่มี เอามาเอามาจะเอาไปประมูล
หาบ่มีแล้ว เฮ้ยนะ
เอาเพื่ออะไรสดถูกมือได้
เออโอเค อันนี้ส่งมอบนะครับผมส่งมอบ มามามาหลายกล้องมาหลายกล้อง มาหลายกล้องมาหลายกล้อง
ส่ง
มันจะเป็น
ส่งส่งมอบแล้วจะไปประมูลไปเรื่อยๆใครให้เท่าไหร่ก็จะจดไว้
ครับผมอรุ จะเอาไว้ให้มาไล่ให้ลูกสาว
จน จนถึง จนถึงใกล้ๆจะเปิดวง
อืม
อันนี้ใคร ใครจะประมูลนะครับ
อันนี้เป็นรูปแรกแรก
อุ้ยบอล
รูปแรกแรกนะครับ รูปแรกของลูกสาวแต่ว่า ใจข่อยนะคืออยากได้ลายเส้นเดี๋ยวเดี๋ยวเอาลายเซ็น
เดี๋ยวเดี๋ยววันนี้ วันนี้แหละจะไปเช็ดเช็ดก่อนเช็ดให้มัน
เออเอาลายเซ็นแล้วก็จะมีแบงค์ร้อยนะครับ ที่แถมให้จากซอกุ้งเลยแบงค์ร้อยพร้อมลายเซ็นแถมให้ด้วยกับลายเซ็นกับตัวนี้นะ
อื
นี่ตั้งแต่เล็ก
ม
จากเนื้อหาคือพ่อกานต์ชัยน่ะอยากได้ภาพนี้เพื่อที่จะมาประมูลเป็นเงินมาลัยให้อีหล่ามื้อเปิดวง จากที่ฟังกับซอกุ้งคือเพิ่นเห็นเห็นพ้อกันเหมือนกับว่าให้พ่อกานต์ชัยน่ะเอามามาในไลฟ์สด เดี๋ยวลองลองเปิดประมูลหรือไลฟ์สดไปเรื่อยๆว่าสิได้เท่าใดจั่งซี้แหมพี่น้อง เป็นภาพอีหล่าอยู่ทะเลที่อีหล่ามากรุงเทพมาครั้งแรก มากรุงเทพครั้งแรกไปเที่ยวทะเลถ้าจำบ่ผิดนะชุดเนี่ยที่เห็นอีหล่าใส่นั่นแหละพี่น้อง เดี๋ยวเนื้อหาหรือเนื้อเรื่องหรือจั่งใดเดี๋ยวพ่อกานต์ชัยเพิ่นน่าสิมาแจ้งทีหลังจั่งใดอีกก็รอรอเบิ่งในอ่าเพจพ่อกานต์ชัยเด้อเพื่อเพิ่นไลฟ์สดว่าเพิ่นสิไปแนวทางใดๆเดี๋ยวเราไปเบิ่งกัน อันนี้คือมาบอกคร่าวๆว่า แต่คร่าวๆแน่ๆล่ะ เห็นพ่อเพิ่นโพสต์ไว้ว่ารูปนี้เท่าไหร่ลองเหมือนเหมือนตั้งราคามันประมูลมาเบิ่งสินะพี่น้องเป็นภาพอีหล่าโปสเตอร์ใหญ่เลย แล้วก็เห็นเหมือนซอกุ้งบอกว่าเดี๋ยวถ้าผู้ใดได้ภาพนี้ไปก็สิมีแบงค์ร้อยให้นำเป็นมีลายเซ็นอีหล่าให้ในรูปนำเดี๋ยวก็รอติดตามเบิ่งว่าสิเป็นออกมาแนวใดเนาะรอเบิ่งพ่อกานต์ชัยเพิ่นสิเฮ็ดออกมาเป็นแนวใด มันก็เป็นเรื่องดีเป็นภาพน่ารักน่ารักของอีหล่าเนาะถ้าเกิดเผื่อ เอฟ ซี ผู้ใดอยากได้สนใจก็เพิ่นอาจจะมีการประมูลหรือว่าให้อิหยังมาเป็นมาลัยอีหล่าในมื้อเปิดวงก็ได้พร้อมลายเซ็นอีหล่านำเป็นโปสเตอร์ใหญ่เลย สวย สีสดใส แล้วก็มีอีกอันหนึ่งอีก ไปเจอไหนๆก็ได้ไปหาพ่อกานต์ชัยแล้ว ไปเจอเพิ่นโพสต์โพสต์หนึ่งพี่น้อง เพิ่นว่าจั่งใดว่าติ เมื่อคืนก่อนพ่อกานต์ชัยเลาว่าเลาฝันว่ารถเลาน่ะหาย อ่า พอมาเมื่อคืนก็ฝันว่ารถเจ้าของคว่ำเครื่องแตกกระจายเลยเลาว่า จนว่าร้องไห้ตื่นขึ้นมาตกใจ เฮ้อ หรือว่าโคตรรวยสิให้โชค เพิ่นว่า ป๊าดพี่น้อง บ่แม่นเพิ่นสิให้โชคอีหลีติ อีหล่าแฮ่งว่าขอให้พ่อกานต์ชัยถูกรางวัลที่หนึ่งเด้อเดือนนี้เพิ่นว่า ก็มื้อนั้นพ่อกานต์ชัยโทรไปว่าบ่ได้รวมสิเอาเท่าใดว่าซั้นอีหล่าว่าชี้ไปจั่งซี้สองล้าน พ่อกานต์ชัยมันสิได้บ่ล่ะเพิ่นว่าได้พ่อ แต่เพิ่นว่าถ้าพ่อถูกพ่อสิให้ดอกล้านหนึ่งก็สาธุเด้อขอให้พ่อกานต์ชัยถูกรางวัลที่หนึ่งเด้อเดือนนี้เพิ่นว่า ถ้าพ่อกานต์ชัยถูกอีหล่าก็ได้แล้วล้านหนึ่งเนาะ แต่ว่าก็อย่าลืมไป เดี๋ยวไปเบิ่งเลขทะเบียนพ่อกานต์ชัยเดี๋ยวสิปักไว้ให้เนาะเดี๋ยวปักไว้ให้เบิ่ง ก็อย่าลืมไปมื้อนี้อาจสิโชคดีพ่อกานต์ชัยอาจสิให้โชค เพราะว่าพ่อกานต์ชัยกับอีหล่านี่เพิ่นเกื้อหนุนกันมาตลอด เพิ่นเป็นองค์พิทักษ์รักษาองค์หญิงตั่วเพิ่นว่าองค์หญิงเมืองขุขันธ์ พ่อกานต์ชัยเลาเลาสิได้โชคนำอีหล่าตลอด ถึงสิบ่ได้ทางตรงและก็สิได้ทางอ้อม อันนี้ก็บ่แน่ บ่แน่เด้อพี่น้องรถพ่อใหญ่กานต์ชัยออกดู๋เด้อข้อยสิบอกให้เด้อ ออกตลอดเลย อย่าลืมไปติดตามมื้อนี้เดี๋ยวเราไปเพื่อนบ้านกัน ก็มีเรื่องมาเล่าให้พี่น้องฟังส่ำนี้ก็อย่าลืมฝากกดติดตาม กดไลก์ กดคอมเมนต์ กดไอ้ Subscribe ไว้แหน่เด้อพี่น้อง เอฟ ซี ทั้งหลายขอให้ได้มีคนติดตามเพิ่มแหน่ ใช้นี่ก็ฝากเนื้อฝากตัวนำแหน่ สวัสดีค่ะ